วันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2559 เป็นวันมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกที่ครองสิริราชสมบัติยาวนานที่สุดในโลก ยาวนานกว่าสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักร และสุลต่านฮัจญี ฮัสซานาลโบเกีย สุลต่านแห่งบรูไน ที่ทรงครองราชย์ยาวนานเป็นลำดับที่ 2 และ 3 หลังจากพระราชพิธีบรมราชาภิเษกวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2493 เป็นที่ประจักษ์ชัดแล้วว่าได้ทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ราษฎร โดยพระราชทานแนวพระราชดำริเพื่อเป็นหลักในการทำงานและการดำเนินชีวิตให้ราษฎรตลอดระยะเวลาการครองราชย์เป็นเวลาถึง 70 ปี พระราชกรณียกิจและพระราชอัธยาศัยในการแสวงหาความรู้ถูกเผยแพร่ออกสู่สายตานานาชาติ กระทั่งหน่วยงานต่างๆได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลและถวายพระเกียรติยศต่างๆมากมายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ดังเช่น วันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2529 ประธานคณะกรรมาธิการเพื่อสันติภาพของสมาคมอธิการบดีระหว่างประเทศ ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลสันติภาพ วันที่ 26 พฤษภาคม พุทธศักราช 2549 สำนักงานโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย รางวัลความสำเร็จสูงสุดด้านการพัฒนามนุษย์ จากการที่ได้ทรงอุทิศกำลังพระวรกาย และทรงพระวิริยะอุตสาหะในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจมาตลอดพระชนชีพ วันที่ 14 มกราคม พุทธศักราช 2552 องค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลก ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย เหรียญรางวัลผู้นำโลกด้านทรัพย์สินทางปัญญา ณ พระราชวังไกลกังวล เพื่อเทิดพระเกียรติที่ทรงมีบทบาทและผลงานด้านทรัพย์สินทางปัญญาที่โดดเด่น และพระองค์ทรงเป็นผู้นำโลกคนแรกที่องค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลก ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญรางวัลดังกล่าว วันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2555 สหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติ ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรมเป็นพระองค์แรกของโลก พระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานแนวพระราชดำริในการช่วยเหลือราษฎร คลี่คลายปัญหาบ้านเมือง สร้างความผาสุกและชีวิตที่มั่นคงแก่ราษฎร รัฐบาลและประชาชนจึงร่วมกันจัดพิธีเฉลิมฉลองในโอกาสที่ทรงครองสิริราชสมบัติ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2514 รัฐบาลในสมัยของจอมพลถนอมกิติขจร และประชาชนชาวไทย ร่วมกันจัดพระราชพิธีรัชดาภิเษก เป็นพระราชพิธีที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงครองสิริราชสมบัติครบ 25 ปี 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2539 รัฐบาลในสมัยของนายบรรหารศิลปอาชา และประชาชนชาวไทย ร่วมกันจัดพระราชพิธีกาญจนาภิเษกขึ้น เพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสที่พระมหากษัตริย์ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี ซึ่งพระราชพิธีนี้นับว่าเป็นการจัดขึ้นเป็นครั้งแรกของไทย 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2549 รัฐบาลในสมัยพันตำรวจโททักษิณชินวัตร และประชาชนชาวไทย ร่วมกันจัดพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี โดยในครั้งนั้น พสกนิกรชาวไทยจากทั่วทุกสารทิศได้ร่วมกันเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกมหาสมาคม ณ พระที่นั่งอนันตสมาคม นับเป็นการเฉลิมฉลองที่สมเด็จพระราชาธิบดี และสมเด็จพระราชินีตอบรับคำกราบบังคมทูลเชิญ เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทย เพื่อร่วมถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสนี้อย่างเป็นทางการจำนวน 25 ประเทศ ได้มีสมเด็จพระราชาธิบดี และสมเด็จพระราชินีที่ทรงพระราชดำเนินมาด้วยพระองค์เอง 13 ประเทศ นับเป็นการชุมนุมของพระประมุขจากประเทศต่างๆ มากที่สุดในโลก พระเกียรติยศที่แผ่ก้องไปทั่วโลก เป็นที่ประจักษ์ชัดถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงตรากตรำเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎร เพื่อช่วยเหลือราษฎรผู้ยากไร้ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ทรงช่วยแก้ไขปัญหาให้แก่บ้านเมือง ยังความผาสุกให้เกิดขึ้นแก่ปวงชนชาวไทย และแนวพระราชดำริหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ยังเป็นหลักคิดที่สามารถปรับใช้อย่างเป็นสากล จนเป็นที่ยอมรับแก่นานาประเทศ